ก๊อกแก๊กจะมีเพื่อนแล้วนะก๊อกแก๊ก
อยากมีเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน กาจึกกาจึกสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ท็อปบี้โทสจ้า วันนี้นะทุกคนก๊อกแก๊กจะมีเพื่อนเป็นนกกระจอกแล้วก๊อกแก๊กอาจี ทุกคนตอนนี้ก๊อกแก๊กก็อายุจะสองปีแล้วนะเห็นไหมตัวแค่นี้เกือบสองปีแล้วก๊อกแก๊กเป็นเด็กที่น่าสงสารมากๆเลยทุกคนเพราะว่าเด็กในบ้านไม่มีใครเอาก๊อกแก๊กเลยทุกคน
เป็นเด็กไม่มีเพื่อนเหรอ
ใช่ไม่มีเพื่อนเออจริงๆก็มีเพื่อนนะมีอยู่สองคนมีท็อปกับตากล้องแค่นั้นเองนะทุกคนน่าสงสารไหมน่าสงสารไหม ที่เจ้าก๊อกแก๊กไม่มีเพื่อนนะทุกคนเพราะว่าเจ้าก๊อกแก๊กกับเป็นนกกระจอกนกในบ้านของท็อปเนี่ยเป็นนกแก้วทั้งหมดเลยพอเราปล่อยออกมาเล่นด้วยกันนะทุกคนก็จะเกิดเหตุการณ์ก๊อกแก๊กถูกแกล้งแกล้งแกล้งมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งนะทุกคนเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากเลยคือนกฟอร์พัดเขากัดเล็บของก๊อกแก๊กหลุดออกไปเลยอ่ะเห็นไหมทุกคนเล็บนอกสุดอ่ะหลังจากนั้นอ่ะท็อปแทบจะไม่ได้ปล่อยก๊อกแก๊กเล่นกับนกแก้วเลยทุกคนเพราะว่าปล่อยทีไรก๊อกแก๊กโดนแกล้งทุกทีเลยอ่ะไม่มีเพื่อนก็เล่นกับคนก็ได้กระโดดดึงดึงเนี่ยดึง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 แล้วดึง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 อะจ๊ะ อะจ๊ะ ก๊อกแก๊กงงแล้วก๊อกแก๊กงงแล้วอะจ๊ะ เราก็พยายามหาเพื่อนให้เจ้าก๊อกแก๊กอยู่ตลอดนะทุกคนแต่ว่าท็อปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก๊อกแก๊กอยากจะมีเพื่อนหรือเปล่าคือท็อปไปอยากได้ลูกป้อนนะทุกคนแต่ว่าที่ขอนแก่นหายากมากแต่ว่าถ้าเราจะไปเอาไกลๆอ่ะทุกคนเราก็กลัวอันตรายนะเพราะว่าเขาเป็นนกเล็กเนี่ยตัวแค่นิดเดียวเองยิ่งเป็นลูกป้อนตัวเล็กกระจิ้วเดียวเองแต่วันนี้เราหาได้แล้วทุกคนก๊อกแก๊กจะมีเพื่อนแล้วนะก๊อกแก๊ก
อยากมีเพื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราเอาเพื่อนๆเขามาดีกว่านะทุกคนไปก๊อกแก๊กไปกัน ทาลิปสติกปะเนี่ยปากแดงแป๊ดเลย แทนแทนนี่ก็คือเพื่อนของเจ้าก๊อกแก๊กนะทุกคนโอ้เขาอยากออกมาแล้ว เขากระโดดออกมาเลยอะทุกคนหนูยังไม่มีขนเลยกระโดดแล้ว อย่าพึ่งสิเมื่อกี้เนี้ยคืออาการหิวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะชงข้าวป้อนข้าวน้องเขาก่อนละกัน หิวแล้ว หิวแล้วใช่ไหมเราอะอุ้ยอ้าปากกว้างมากเลย อาหารมาแล้วนะทุกคนขออนุญาตป้อนน้องก่อนนะคือท็อปชงน้อยมากเลยทุกคนแล้วก็ต้องรีบป้อนด้วยเพราะไม่งั้นอาหารจะเย็นก่อน นี่น้องยืนรอแล้วน้องอยากกระโดดนะน้องนะมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มาออกมาข้างนอกกันไหม นี่มามัมมัมกัน ปกติแล้วอะท็อปจะป้อนน้องเขาประมาณหนึ่งมิลลิลิตรนะทุกคน นี่พุงป่องแล้วทุกคนดูสิตรงเนี้ยพุงป่องแล้ว ตอนป้อนมันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะทุกคนคือเราพยายามป้อนไม่อยากลึกนะทุกคนแต่ว่าน้องเขาพยายามแบบ เอามาสิเอามาสิเอาให้ถึงกระเพาะเลย
กลืนลึกมาก
ใช่กลืนลึกมากแต่ตอนนี้น้องก็อิ่มแล้วเห็นไหมเต็มพุงแล้วทุกคนตอนนี้เสียงดังมากทุกคนอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองอิ่มอยู่นะตอนนี้คือนกกระจอกชวาเขาจะมีกระเพาะพักอาหารตรงนี้ที่เขาเล็กมากเลยทุกคนคือใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเขาก็จะย่อยหมดแล้วเราต้องป้อนถี่มากเลย หนึ่งมิลลิลิตร ทุกประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลย ตอนนี้ขาน้องก็ยังไม่ค่อยแข็งนะทุกคนเหมือนก๊อกแก๊กตอนเด็กๆเลยคือต้องรอให้โตกว่านี้อีกนิดนึงนะทุกคน
แค่ประมาณสี่ห้าวัน
ใช่ขาก็จะเริ่มแข็ง
น้องก็จะกระโดดได้เลย
แล้วประมาณสิบวันน้องก็จะบินได้เลยนะทุกคนเร็วมาก โอเค อิ่มแล้วอิ่มแล้วอู้ไม่ต้องกินขนาดนั้น กินอิ่มแล้วก็ไม่มีอะไรทุกคนกินอิ่มแล้วก็นอนนะเข้าไปอยู่ในบ้านก่อนลูก ปึ๊บ ตอนนี้ท็อปก็ยังไม่ให้ก๊อกแก๊กเจอกับน้องนะทุกคนเพราะว่าต้องรอให้น้องโตก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ให้น้องแข็งแรงก่อนแล้วค่อยมาเจอกันนะทุกคนส่วนเรื่องเพศนะทุกคนลองทายมาซิว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายติ๊กตอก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 น้องก็คือเพศท็อปก็ไม่รู้นะทุกคนคือนกกระจอกชวาเนี่ยยังไม่รู้เพศตั้งแต่เด็กๆนะทุกคนคือจะแยกเพศได้ตอนโตคือจะดูจากลักษณะของปากเขานะทุกคนแล้วก็ขอบดวงตาใช่ไหมปาล์ม
ใช่มันจะแดงๆถ้าตัวผู้จะแดงกว่า
เขา เอ อส่วนตัวเมียก็จะสีอ่อนกว่านะทุกคนแต่ว่าก๊อกแก๊กเนี่ยไม่มีใครเปรียบเทียบเลยเขาก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าก๊อกแก๊กเนี่ยจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียหรือใครเก่งสามารถแยกเพศได้ตั้งแต่ตอนเด็กนี่ก็ช่วยบอกท็อปหน่อยนะแต่ถ้าให้ท็อปเดานะท็อปคิดว่าก๊อกแก๊กน่าจะเป็นเพศเมียก็
เพราะว่ามันเป็นชมพูชมพู
ใช่ใช่มาดอกชมพูชมพูหน่อย ก็หวังว่าน้องอาจจะเป็นตัวผู้นะทุกคนถ้าเป็นตัวผู้ก็จะมาเป็นคู่กันส่วนถ้าเป็นเพศเดียวกันก็มาเป็นเพื่อนกันเนาะเรื่องระยะการเติบโตนะท็อปจะบอกว่านกกระจอกชวาเป็นนกที่โตเร็วมากเลยเหมือนก๊อกแก๊กกับตอนนั้นท็อปเอามาไซส์ประมาณนี้
เออใส่เท่านี้ประมาณสิบวันเนาะ
ใช่ น้องบินได้แล้วก๊อกแก๊กบินได้แล้วนะทุกคนสิบวันเองอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนเขาจะไม่เดินเป็นแบบนกแก้วนะเขาจะกระโดดเป็นผีกองกอยอะตอหน่อยอะตอหน่อยอะตอหน่อยเลยนะทุกคนส่วนเจ้าน้องตัวนี้เราจะให้ชื่ออะไรดีอ่ะทุกคนมีก๊อกแก๊กแล้วก๊อกแก๊กอะไรดีกุ๊กกุ๊กก๊อกแก๊กกระดุกดุกก๊อกแก๊กกระดุกดุยก๊อกแก๊กกับอะไรดีทุกคนคือสีน้องอ่ะตอนที่ท็อปถามคนขายคนขายเขาบอกว่าน้องจะเป็นสีออกประมาณขาวด่างนะทุกคนแต่ว่าตอนเด็กๆก๊อกแก๊กก็เป็นสีประมาณนี้นะทุกคนข้างหลังอาจจะเป็นแบบเนี้ยออกด่างๆดำๆแต่ว่าโตมาเดี๋ยวท็อปหยิบขึ้นมาให้ดูแล้วกันอึ๊บ เนี่ยตอนเด็กๆก๊อกแก๊กก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนดีไม่ดีดำกว่านี้ด้วย นี่ก็จะมีสีเทาตรงข้างหลังตรงนี้นะทุกคนเป็นปื้นๆนะแต่ว่าก๊อกแก๊กอะตอนโตมาก๊อกแก๊กก็จะเป็นสีขาวล้วนนะทุกคนท็อปก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องโตมาจะเป็นแบบขาวแบบก๊อกแก๊กเลยหรือเปล่า
เจอหน้าปุ๊บร้องเลย
ใช่ขออาหารแต่ว่าดูท้องสิป่องเลยจะเอาอะไร อิ่มแล้วพุงป่องเลยเนี่ย
ก็ยังจะหันคอไปทาง
โอเคโอเค ส่วนสีของนกกระจอกชวานะทุกคนก็มีเยอะมากเลยเดี๋ยวท็อปจะพยายามขึ้นภาพให้ดูตรงนี้นะทุกคนคือมีสีขาวแบบก๊อกแก๊กนะทุกคนแล้วก็มีแบบเหมือนเพนกวินไปปามที่เป็นแบบหัวดำๆแก้มขาวๆอันนี้ท็อปก็อยากได้นะทุกคนสีโอวัลตินก็มีนะทุกคนจริงๆท็อปคิดว่าสีอ่ะมันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าท็อปคิดไม่ออกแล้วคิดได้แค่นี้เองทุกคนเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตน้องนะทุกคนว่าน้องตอนโตขึ้นมาตอนบินได้แล้วจะเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน bye bye จ้า
ก็แก๊กจะมีเพื่อนแล้ว
ใช่
จริงเหรอก็แก๊กจะดีใจไหม
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ก็แก๊กไม่ชอบใครเลยนะ
นั่นดิ
ก็แก๊กจะอยากมีเพื่อนจริงเหรอ
อันนั้นดิ ทะแดนตอนนี้ก็ผ่านมาทั้งหมดห้าวันแล้วทุกคนน้องก็เริ่มขนยาวขึ้นแล้วเนี่ยได้ยินเสียงน้องไหมตอนนี้น้องน่าจะถึงเวลาอาหารแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องเก็บเสียงได้ยินไหมนะน้องอยู่ตรงนู้นนะดังจิ๊บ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 อะน้องน้องได้ยินเสียงเราชงอาหารแล้วทุกคนน้องน่าจะหิวแล้วแหละตอนเนี้ย น้องมาแล้วนะทุกคนกับพลังเสียงที่มากขึ้นแล้วน้องก็เริ่มกระโดดได้แล้วนะทุกคน
ร้องดังมากตอนนี้
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเห็นไหมเริ่มกระโดดตึกๆแล้วอุ้ยขึ้นนิ้วเลยเอา กระโดดใส่หน้าเลย น้องมาเร็ว น้องมาเร็วอึ๊บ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 โอ้โหเร็วมากมาถึงเร็วมากเลย แต่น้องก็ยังหมุนคอกินเหมือนเดิมนะทุกคนทำไมต้องกินยากอย่างนี้ด้วยเนี่ยโอ้เฮ้ยเริ่มบินได้แล้วเนี่ย น้องน้องมาเร็ว โอ้ น้องก็อิ่มแล้วนะทุกคนดูสิพุงป่องเลยป้อนมากกว่านี้ก็น่าจะอ้วกแล้วแหละทุกคนแต่ว่าน้องเขาก็ยังร้องเหมือนหิวอยู่เลยทุกคนตอนเด็กๆเนี่ยเขากินแค่หนึ่งหลอดเองนะตอนนี้กินไปทั้งหมดสามหลอดแล้วทุกคนดูดิพุงป่องเลย หิวอะไรหิวอะไรลูกหิวอะไร